สวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้อีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ อาหาร ตามที่เห็นนะคะ มีแกงปลา แกงปลาช่อนที่เฮาแกงล่ะค่ะ มีลาบปลาดุก มีปลาดุกแดดเดียว แล้วก็มีผลไม้ มีบรอกโคลีลวกเนาะค่ะ กินนำกันมื้อนี้แซ่บๆอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ มีส้มโอ มีส้มเขียวหวานค่ะ มื้อนี้อาจสิมีหลายอย่างอยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่เฮาบ่กินข้าวเนาะค่ะ สิกินกับเป็นหลักเนาะค่ะ ค่ะ มาเด้อค่ะ กินนำกันค่ะ แซ่บๆอีกมื้อหนึ่งกินผลไม้กินส้มโอค่ะ ขาดบ่ได้คือผลไม้นี่แหละ อืมมีหลายอย่างค่ะ ลาบปลาดุกกินกับผักลวก กินคนเดียวก็สิส่ำนี้ล่ะค่ะ ถ้วยน้อยๆก็จุ่มกระจิ้ม เสียงรถก็ดังดังมานั่งอยู่ข้างนอก ใช้ชีวิตลำบากเนาะค่ะ ช่วงนี้ช่วงโควิดบ้าน แต่ละหลังเงียบมิดซิลี ในกรุงเทพ <coughs> ไปไสก็บ่ได้ คือสิเป็นกันเบิดซุคนเนาะค่ะ ออกข้างนอกบ่ได้ ไปทางใดก็บ่ได้ ถ่ายคลิปก็บ่ได้ บ่รู้สิไปถ่ายไสอยู่แต่ในบ้าน เลยต้องเอาตั้งแต่คลิปกินข้าวนี่ล่ะค่ะมาลง กินข้าวแซ่บๆ มื้อนี้กินข้าวบ่เห็นหน้ากัน ลาบปลาดุกบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ <coughs> เสียงก็เว้าแหน่ก็เสียงแหบเสียงแห้ง เป็นคนเสียงแห้ง เสียงบ่ดี